วันนี้เห็นว่าเตรียมความพิเศษเรื่องหุ่นยนต์ไว้ หุ่นยนต์จะมาช่วยลดรังสีไอโอดีน
ใช่ครับที่เกิดขึ้นกับการรักษามะเร็งไทรอยด์
อ่า
เพราะเมื่อคนไข้กลืนรังสีแล้วเนี่ยรังสีในห้องก็มาจากคนไข้มาจากยาในตัวคนไข้เนี่ยมันจะแผ่อยู่ตลอดเจ้าหน้าที่เข้าได้หรือไม่ได้เนี่ยรังสีลงหรือยังแต่ก่อนต้องใช้วิธีวัดด้วยตัวเองเหมือนกันหุ่นเนี่ยตอนนี้ survey ให้หมด
พี่ณัฐวุฒิสวัสดีครับดีใจที่ได้เจอพี่
สวัสดีครับคุณหนุ่ย ดีใจมากครับ
ณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์นะครับโอ้ไม่เจอกันนาน
ครับครับ
เห็นตั้งแต่เจาะใจวันนี้เห็นว่าเตรียมความพิเศษเรื่องหุ่นยนต์ไว้
ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
ใช่ไหมหุ่นยนต์จะมาช่วยลดรังสีไอโอดีน
ใช่ครับที่เกิดขึ้นกับการรักษามะเร็งไทรอยด์จริงๆทางทางโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐเนี่ยหลายแห่งเนี่ยมีการรักษานี้อยู่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า
ครับครับ ฮะ ฮะ อ่า
ตัวยาเนี่ยมันมีกัมมันตภาพรังสีอยู่ตลอดใช่ไหมครับแล้วพยาบาลเจ้าหน้าที่คุณหมอ
อ่าใช่ใช่ อ่า
คนไข้แน่นอนอยู่แล้วได้รับ
แต่หมอพยาบาล
ตลอดจนวันทั้งวันหนึ่งคุณหมอรัฐพีอาจารย์หมอดุกโทรหาผมบอกว่าเฮ้ยนัทเราทำหุ่นยนต์หลายตัวใช่ไหมใน True เนี่ยแกมีไอเดียว่าหุ่นพวกนี้เอามาช่วยพูดง่ายให้บริการคนไข้เนี่ย
อืม อ่า เจ๋ง
ลดปริมาณรังสีซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้รับเนี่ย
อ่า
จะช่วยได้ไหม
แทนที่จะส่งคนไปเสี่ยงส่งหุ่นไปแทนหุ่นไม่ติดเชื้ออยู่แล้วก็สมัยก่อนมีหุ่นยนต์กู้ภัยไงก็คือเก็บกู้ระเบิดแต่อันนี้ก็คือเอามาเรื่อง
ใช่ครับ
save มนุษย์ไม่ต้องไปโดนรังสีไอโอดีนใช่ไหมชื่อนี้
จริงๆนั่นคือเบื้องต้นแต่พอมาแล้วเรามาคิดร่วมกันมามาระดมความคิดอะไรกันเนี่ยไปมาหุ่นมันช่วยได้เยอะกว่านั้นเยอะเลย
ครับ อ่า อยากเห็นแบไต๋เนี่ยเคยทำข่าวพี่นัทเปิดตัวหุ่นตัวเนี้ยไปแล้วครั้งหนึ่งที่ผมทราบก็คือว่ามันมาจาก ส่วนลึกของพี่ด้วยที่สู้มะเร็งกับภรรยามาใช่ไหมฮะภรรยารักษาจนหายมะเร็งเนี่ยก็เลยคิดว่าเรื่องนี้สำคัญกับบุคลากรการแพทย์ด้วย
ใช่ครับ ผมมี passion เรื่องนี้มาก
โอ้โหเยี่ยมเลย
<laughs> แล้วก็ทีมก็ต้องมี
ดีใจ
passion เรื่องนี้มากด้วยครับครับ
เดี๋ยววันนี้ไปดูหน้าตากันหน่อยทางไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
ด้านนั้นนี่ครับ
นี่โทษนะไม่ได้ว่านะเหมือนหุ่น เอ็ม เค เลยอะ
เพราะว่าชัสซีของมันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ให้บริการแต่เทคโนโลยีที่อยู่ข้างในต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนแม้แต่ล้อแม้แต่โช้คอะไรเปลี่ยนหมดนะครับ
เพราะว่ามันมันจะมีการ balance น้ำหนักของตัวคอนเทนเนอร์ของของตัวยาเนี่ยแล้วเราต้องมาวัด
อ่า
weight น้ำหนักเวลามันเบรกจังหวะมันหักเลี้ยวทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำให้ตัวคอนเทนเนอร์ไม่หล่นออกมา
อ่า เดี๋ยวนะฮะยามันก็เป็นเม็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะยากอะไรฮะในการขนมันถึงจะต้องมีลักษณะของล้อพิเศษยามันหนักเหรอฮะ
จริงๆตัวคอนเทนเนอร์จะมีน้ำหนักครับแต่ว่าตัวยาเนี่ยเป็นน้ำหนักปกติเพียงแต่ว่ามันจะเป็นยาที่เฉพาะทางมากๆ
อ่า
ก็คือสารรังสีไอโอดีนเนี่ยก็จะบรรจุอยู่ในแคปซูลนะคะก็เหมือนแคปซูลที่เราทานยาปฏิชีวนะ
อือฮึ
แต่ว่าเม็ดใหญ่กว่านิดนึงค่ะ
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บข้างในก็จะเป็นสารรังสีไอโอดีน ซึ่งพอเราบรรจุอยู่ในแคปซูลแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นสารกัมมันตรังสีก็สามารถที่จะแผ่รังสีออกมา ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับบุคคลที่ได้รับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบรรจุอยู่ใน วัสดุกำมันรังสีนะคะ ซึ่งเราเรียกง่ายๆว่าถ้ำตะกั่ว
ฮะ
ซึ่งถ้ำตะกั่วเนี่ยก็มีน้ำหนักมาก
นี่ครับ
นี่คือถ้ำตะกั่วที่ว่าคือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ข้างในจะมียา
ใช่ค่ะ แต่ว่า
โทษยาจริงยาปลอมฮะ
วันนี้เรายาปลอมค่ะ ก็คือเป็นแต่แคปซูลไม่ได้ใส่สารรังสีไอโอดีน
อ่า อ่าโอเคโล่งอกโล่งอก
ค่ะ หนัก หนักไหมคะ
หนักครับ
ค่ะ ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลค่ะ
ฮะผมยกดัมเบลตลอดนะห้าถึงเจ็ดกิโลเนี่ยผมขอลอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีคนไข้วันหนึ่งห้าคนก็ต้องคูณ
ได้ โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้แกล้งนะหนักจริงคือมันคือตะกั่วที่หนักมากพอต่อการที่จะ
ใช่
protect ไอ้รังสีตรงนี้
ใช
ใช่
่ค่ะ
แต่เข้าใจว่าพอเปิดเนี่ยซึ่งอันนี้ตกลงคือไม่ใช่ยาจริงนะ
ไม่ใช่ยา
งั้นผมผมเปิดนะอ่า
ค่ะค่ะ อันนี้เราเป็นเหตุการณ์จำลองค่ะ
เหตุการณ์จำลองนะฮะเปิด
ค่ะ
ฮะมาผมถือให้
พัวมายังไงอ่ะมีอะไรอยู่ข้างในพี่นัท
ค่ะ
ยาข้างใน
ก็จะมี
อ่า
ฮะ
แคปซูลค่ะ ซึ่งปกติเราจะใส่สารรังสีไอโอดีนอันนี้
โอ
ถ้าเป็นของจริงเวลาสารรังสีไอโอดีนแก้วนี้ออกมาเนี่ยก็จะแผ่รังสีออกมาทันทีเลยค่ะ
้ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังมาก เพราะว่าเขาต้องรักษาคนไข้ทุกวันทุกอาทิตย์ตลอดชีวิตการทำงานของเขาค่ะ
โอ้ ระยะไกลแค่ไหนที่เขาจะต้องขนตัวนี้ไปถ้าไม่มีหุ่น
ฮะ
ณ ปัจจุบันก็คือตั้งแต่ตึกภูมิสิริไปถึงอาคารว่องวานิชก็ประมาณสักครึ่งกิโล
ครับ โอ้
เมตรได
ตรงนี้จุฬาลงกรณ์อาคารว่องวานิชอยู่ตรงพระรามเก้าไกลมากนะฮะ
้ No ไม่ไม่ใช่
คนละคนละว่องวานิชกัน
แต่ว่าในอนาคตอีกไม่นานนะคะ เราก็จะมี Cancer Center ซึ่งเป็นตึกใหม่อะค่ะ ก็จะอยู่ในชั้นเดียวกันแล้วก็ผู้บริหารก็ให้ความสำคัญกับการใช้หุ่นยนต์ทางการแพทย์
อืม อ่า
ก็จะเซตทุกอย่างให้หุ่นยนต์เนี้ยสามารถที่จะบริการได้โดยที่ใช้เจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวค่ะ
เยี่ยมเลย พี่นัทผมสนใจเรื่องยาที่มีรังสีไอโอดีนมากชื่อของศูนย์เรียกเวชศาสตร์นิวเคลียร์แล้วก็มะเร็งไทรอยด์แปลว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยต้องกลืนนิวเคลียร์เข้าไปนะฮะ
ฮะ ครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นผมเข้าใจว่ายาเนี่ยถ้าอาจารย์ผมพูดผิดอาจารย์บอกได้เนี่ยมันมีสาร
เออ มันมันมันคือยังไงอันนี้
ค่ะ
กัมมันตรังสี
ก็ขออนุญาตเล่าสั้นๆนะคะ
อยู่ ครับ
ก็คือ
อืม
มะเร็งไทรอยด์ส่วนใหญ่อะค่ะ ก็สามารถที่จะรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีน หรือเรียกสั้นๆว่าน้ำแร่นะคะ
อืม อืม
พอเราทานไปปุ๊บเนี่ยค่ะ สารรังสีไอโอดีนก็จะไปทำลายเซลล์มะเร็งที่
ครับ
เฉพาะต่อมไทรอยด์นะคะ
อ๋อส่วนอื่นไม่เกี่ยวนะ
ที่อยู่ในร่างกายส่วนอื่นก็ได้รับรังสีน้อยมากค่ะก็จะบอกว่าเป็นการรักษาแบบเฉพาะจุดก็ได้ค่ะ
อืม อื
ซึ่งมี
ม
ประสิทธิภาพมากเราใช้กันมามากกว่า
โอ้โห
แปดสิบ ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โหถ้าเม็ดนี้เป็นเม็ดจริงเนี่ยคนไข้เขาเทยาเหมือนปกติจับได้ไหมฮะ
ฮะ
โดยปกติเราจะให้สัมผัสน้อยมากค่ะ เราก็จะมีแก้วเล็กพลาสติกเล็กๆนะคะ ให้เขาเทเพื่อไม่ให้ร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใดโดนเลยเพราะเรากลัวจะไปเปรอะเปื้อนตามเตียงตู้โต๊ะอะไรทำนองนี้ค่ะ
ฮะ โดนอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ใส่แก้วแล้วก็ใส่ถุงมือก่อนทาน แล้วก็ค่อยทานค่ะ
ครับ นี่แต่ตอนนี้ผมมือเปล่านะฮะก็
ค่ะ
ที่อยากเล่าคุณหนุ่ยฟังคือสิ่งที่ทำอยู่คืออะไรสิ่งที่ทำอยู่ก็คือมีรถเข็นใช่ไหมครับ
โอ้ อืม
รถมันก็เข็นตัวเองไม่ได้มันไม่ใช่หุ่นใช่ไหมต้องเขาต้องเข็นเข้าไปพออยู่ในห้องแล้วเนี่ยแน่นอนล่ะก็ต้องต้องไม่ให้มั่นใจว่าคนไข้กลืนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้าไป
ใช่ อืม
ยังไงต่อให้มีโล่ที่เป็นตะกั่วเนี่ย
อ่า
ตัวเจ้าหน้าที่หรือพยาบาลเนี่ยก็ต้องอ้อมไปหา
คนไข้อยู่ดี
คนไข้อยู่ดี
มันก็จะมีวินาทีเสี่ยงอยู่
แล้วก็เปิดให้ทานอยู่ดี ครับเพราะฉะนั้นก็รับไปแล้วต้องทำอย่างนี้กับคนไข้ทุกคนถูกไหมครับ
อืม ทุกคน
ค่ะ
โอ้
สองก็คือว่ามันจะมีรังสีตกค้างในห้องเพราะเมื่อคนไข้กลืนรังสีแล้วเนี่ยรังสีในห้องก็มาจากคนไข้มาจากยาในตัวคนไข้เนี่ยมันจะแผ่อยู่ตลอดเจ้าหน้าที่เข้าได้หรือไม่ได้เนี่ยรังสีลงหรือยังแต่ก่อนต้องใช้วิธีวัดด้วยตัวเองเหมือนกันในในที่ที่มีห้องรังสีเนี่ย
อ่า อ๋อ อืม อ่า โอ้โหดเหมือนกันนะอ่า
หุ่นเนี่ยตอนนี้ survey ให้หมด
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ที่ผมจะบอกไงว่า
นี่
มันไม่ใช่หุ่นที่เราบอกว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่า
อืม
ไอ้เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในการ
อืม
survey มี Geiger counter อยู่ที่หุ่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในการวัดคุณภาพรังสีเนี่ยมันพลอตเป็น heat map
โอ้โห
ว่าในในห้องนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่นั้นน่ะเรียกว่าปลด ปลดความเสี่ยงออกไปเยอะมากเลย
อ่า นี่
แล้วก็ญาติจะเข้ามาเยี่ยมได้ไหมคนไข้ออกได้เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ต้องวัดได้ด้วยแต่ก่อนก็ใช้คนวัด
ค่ะ
คือภารกิจทั้งหมดที่เล่านี่มันคือยิ่งใหญ่มากแต่มัน
ใช่
ค่ะ
ผ่านหน้าตาฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะฮะ
ครับ
มันเหมือนแมวมันมีกระดิ่งเหมือนโดเรมอนด้วย
ค่ะ
อันนี้คือเพื่ออะไรอารมณ์ดี
<laughs>
โอ้ผมผม
คนไข้จะได้ไม่เครียดอย่างเงี้ย
ผมผมใช่ตอนนี้อันนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์คนึงนิดเลยฮะ
อื
อาจารย์คนึงนิดเป็นคนเฉลยนิดนึงได้ไหม
ม
ค่ะ
นี
ฮะว่า
่
ค่ะก็ก่อนก่อนอื่นเนาะเวลาคนไข้ที่จะรักษาด้วยสารรังสีไอโอดีนเนี่ยเขาต้องอยู่ห้องแยกเขาต้องอยู่
ฮะ
ครับ
คนคนเดียว
ครับ
แล้วก็ไม่ให้เฝ้าค่ะแล้วก็เยี่ยมได้เอ่อมีเวลาระยะเวลาจำกัดเพื่อไม่ให้คนเยี่ยมได้รับรังสีโดยไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่คนเดียวก็
อ่า อืม เหงา
เหงาเป็นโรคนี้ก็หดหู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราคิดไตร่ตรองกับทีมวิศวะกันมาหมดอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่พอเห็นหุ่นยนต์ปุ๊บต้องไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมทำให้เขาเครียดเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เห็นแล้วต้องยิ้มค่ะแล้วก็เห็นแล้วรู้สึกมีความสุขซึ่งเราเราได้สิ่งนั้นมาจริงๆจากทีม
อืม อืม สุดยอด สุดยอด อืมยิ้มจริง เนาะ โอ้
True เนี่ยค่ะ
สุดยอดเลยเป็นงานทำงานสอดประสานระหว่างวิศวกรกับแพทย์นะที่รู้ทั้งรู้จิตรู้ใจ
ค่ะ
นะคือเข้าใจแหละว่าคนไข้เหงาอยู่หรือว้าเหวอยู่ก็นี่แหละมีหุ่นแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้างล่างนี่ใส่อะไรฮะ
ข้างล่างจะเป็นตัววาง Geiger meter นะครับสำหรับการที่ให้หุ่นเนี่ยเข้าไป
อ่า
survey ว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยยังมีสารกัมมันตภาพรังสีตกค้าง
อืม อืมอืม
เพื่อที่แม่บ้านจะเข้าไปทำความสะอาดได้
อ่า
หรือแม้กระทั่งเราสามารถดูได้ว่าตอนนี้ห้องปลอดภัยสำหรับให้เข้ามาใช้บริการต่อได้
เสริมอีกนิดนึงไอ้การส่งยาใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ถี่กว่าส่งอาหารใช่ไหมอันนี้ก็ธรรมดาก็ส่งอาหาร
อืม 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 ครับ
แต่การเข้าไปวัด สัญญาณชีพเนี่ยต่างๆอ่ะอันเนี้ยก็บ่อย
โอ้โห โอ้โห
ผมพูดจริงๆนะครับเดิมเราคุยกันไว้บอกว่าคนไข้ครั้งหนึ่งอ่ะเข้ามาเนี่ย
ส่งอาหาร
ต่อครั้งต่อรอบที่เข้าโรงพยาบาลได้ยาครั้งเดียว
เหรอฮะ
ผมไม่คุยกันในทีมเลยบอกเอ๊ะ มันจะได้ประโยชน์ขนาดนั้นไหมเพราะว่ามันแค่หนึ่งรอบแต่ปรากฏไปไปมาเข้า
นั่นน่ะสิ ยัง
วันละหลายหลายรอบมากๆเลย
ค่ะ
เพราะทั้งอาหารก็หุ่น
ทำไมฮะ อ๋อ
พูดง่ายๆตอนนี้ลดความเสี่ยงไปได้มหาศาลถูกไหมฮะ
อ่าถูกเสิร์ฟอาหารก็เอาหุ่นมาเสิร์ฟ
อาหารก็หุ่นตรวจสัญญาณชีพต่างๆอุณหภูมิอะไรต่างๆก็ก็หุ่น
อืม อืม
ซึ่งเราจะเห็นได้แบบ real time เลยอะค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูว่าคนไข้ใส่เครื่องวัดความดันได้
อืม
ต้องไหม
ถูกหรือเปล่า
ต้องไหม
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ
ฮะ
อ
เห็นได้จากหุ่นค่ะ
แล้วก็เข้าไปคุยกับคนไข้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ถี่ขึ้นได้ละคราวนี้เพราะว่าคุยกับคนไข้ได้เยอะๆอีกอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์แล้วเจอตอนที่เรามาร่วมกันทำอันนี้ต้องบอกเลยเป็นการแบบ
นี่เลย นี่เลย นี่ อ่า
brainstorm ร่วมกันจริงพอมันลองปั๊บอ้าวห้อง
ครับ
เออ
สัญญาณโดนดูดโดยตะกั่วที่ล้อมห้องไว้
เหรอฮะ
มันเหมือนกับเป็นห้องที่ชิลกัมมันตภาพรังสีไงฮะ
อ๋อแล้วตัวนี้หุ่นต้องมีการเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อ
หุ่นต้องมีการเชื่อมต่อ
ต้องต่อ ห้าจี หรือต่อ Wi-Fi
ตอนนี้เราใช้ ห้าจี ครับ
ห้าจี เลยอ่าแล้วยังไงสั
ครับเราก็เลยต้องมาเอา ห้าจี มาใส่ไว้ข้างใน
เพราะว่าจริงๆไอ้ตะกั่วที่บุระบุไว้ครับก็คือว่าความหนาของตะกั่วหนึ่งมิลเนี่ยจะเท่ากับอิฐแดงหนึ่งก้อนทีเนี้ยในห้องที่บุไว้เนี่ยคือความหนาหนึ่งเซนใช่
เออ อืม ฉะนั้นก็เลยต้องเอา True ห้าจี Cell Site มาติดเงี้ยแหละ
มาติดข้างใน
โอ้โหอ่า
ฮะเป็นเรื่องพวกนี้ฮะมันเกิดจากการทำลองเลยอะแล้วก็ทำด้วยกันแล้ว modify ปรับไปเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม อืมโอ้โหกว่าจะเสร็จกี่เดือน
จริงๆเราเริ่มตั้งแต่เดือนเดือนมกราประมาณปีหนึ่งครับพอเราได้โจทย์มาเสร็จปั๊บเนี่ยหุ่นทั้งหมดที่เห็นตรงเนี้ย เราเห็นเราเห็นแค่ล้อกับตัวพื้นของมันอย่างเดียวเลยครับนอกนั้นคือเราทำใหม่ขึ้นมาหมด
ครับ
สองคือแพลตฟอร์มด้านหลังเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะได้เห็นตัวบนแท็บเล็ตของเราที่เราเขียน
อ๋อ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ใหม่
อืม
ตัวแพลตฟอร์มของหุ่นตัวใหม่หลักๆของหุ่นตัวนี้คือ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ด้านหลังบนคลาวด์
ครับ
ตัวหุ่นเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอวตารบนบนซอฟต์แวร์ของเราจริงๆ
อ่า
ซึ่งวันนี้สมมติว่าหุ่นเกิดเสียเกิดพังอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาหุ่นตัวใหม่มาเราอัปโหลดเหมือน Matrix อะครับ
อ่า
กลับเข้ามามันคือประสบการณ์เดิมที่มันเคยเดินอยู่
เข้าใจแล้ว
อย่างนั้น
เพราะว่าสมองมันอยู่บนคลาวด์
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็แค่ login ใช่ไหมแล้วก็โคลนทุกสิ่งอย่างที่มันเคยบันทึกหรือคิดไว้มาอยู่ในนี้ต่อ
ครับ ครับ การให้ยาการวัด
อืม
Virtual Sign ทุกอย่าง Data พวกนี้ถูกเก็บไว้บนคลาวด์หมดก็อาจารย์คนึงนิดก็จะเอากลับมาดูได้ทุกครั้งว่าให้ยาอะไรไปบ้างอะไรเห็นตลอดเวลา
อืม อ่า ได้คุยทั้งวิศวกรของ True Digital แล้วก็ได้คุยทั้งอาจารย์หมอนะที่เรียกว่ามาผสมผสานศาสตร์กันนะแพทยศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์จนออกมาเป็นหุ่นแล้วผมอยากรู้คนแรกที่ติดต่อมาที่ True Digital มาคุยกับพี่นัทเนี่ยว่าทำหุ่นกันเถอะเพื่อจะให้บุคลากรการแพทย์ปลอดภัยเป็นใครฮะ
ครับ อาจารย์ดุ๊กครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์รัฐพลี
เออ
ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันหน่อย
ครับเป็นเป็นรองผอ
อ่า
โรงพยาบาลจุฬา
อยากคุยอยากคุยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปคุยกับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หมอดุ๊กกันไปหมอดุ๊กสวัสดีนะครับโอ้
ครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณหนุ่ยครับสวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นัทบอกว่าหมอดุ๊กโทรหาคนแรกเลยคืออยากได้หุ่นยนต์เลยติดต่อไป
อยากใช่ใช่อยากอยากได้จริงๆจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าทางทางหมอทางนิวเคลียร์
ฮะ ฮะ
อาจารย์คนึงนิดนะครับ
ฮะ
กับอ่าพรรคพวกเนี่ยเขาเขาเขาเจอปัญหาช่วงโควิดอ่ะมันเกิดปัญหามากพอเราเปิดวอร์ดโควิดเพิ่มเราก็ต้องดึงคน
อืม อืม อ่า
ที่วอร์ดนิวเคลียร์เนี่ยไปใช้เพราะฉะนั้นวอร์ดที่ดูแลคนไข้มะเร็งไทรอยด์
ใช่ใช่ อืม อืม
ที่ต้องกลืนน้ำแร่เนี่ย ต้องปิดปิดเพราะว่าต้องเอาเจ้าหน้าที่และพยาบาลเนี่ย
อืม
ไปใช้กับวอร์ดโควิดอีกเรื่องหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาอะเขามีไอตัววัดรังสีอะ
อืม ฮะ
มันเกินเกินเกินก็ต้องหยุดงานเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
ชั่วโมงการทำงานไม่ได้ขึ้นว่าเฮ้ยแปดโมงเช้าเลิกสี่ห้าโมงเย็นเฉยๆมันก็เป็นความเสี่ยงกับเขา
เออ อ๋อแปลว่าตัวเขาเนี่ยมีค่าที่วัดได้เลยว่าสะสมรังสีไปเท่าไหร่
ใช่ถูกต้องครับในในฐานะที่ที่เป็นหมอและและงานอีก part หนึ่งก็ช่วยบริหารโรงพยาบาลบ้าง
อืมอืม
นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากดูแลคนไข้ให้ดี
ครับ
คือเราโฟกัสแค่คนไข้อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องดูแลบุคลากรเราด้วย
จริงจริง
ถูกว่าถ้าเกิดถ้าเราอยากให้ คนไข้เรายิ้มแย้ม
อา
น้องๆเราเจ้าหน้าที่เราก็ต้องยิ้มแย้มด้วย
อืม จริงถูกต้อง
ถ้าเกิดเขาไม่เรื่องเราจะตายไหมวะเนี่ยเราจะเป็นมะเร็งไปตามคนไข้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ
อืม อา
มันก็ได้เกิดเกิดปัญหานี้ขึ้น
อา
สองเรื่องนี้มาประกอบกันรวมทั้งทางทีมนิวเคลียร์เนี่ยเขาเคยปรึกษากับกับที่หนึ่งไว้
ครับ ครับ ครับ
น่าจะปีแล้วมั้งเออแล้วงานมันเหมือนกับมันไปยากอะครับ
อืม อืมอืม
อาจจะเรื่องอ่าไม่ไม่สันทัดหรืออาจจะมีข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่ผมก็เลยโทรหานัทพี่มีเรื่องขอความช่วยเหลือหน่อยเออเพราะเพราะเขาก็เขาเรียกมีศักยภาพทางด้านนี้มี connection เราคิดว่าเขาเขาน่าจะพอชี้เป้าให้เราได้
อืม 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 โอ้เยี่ยมเลย
ที่ไหนแล้วเขาชี้เข้าตัวเขาเลยว่าเอ้ยพี่พี่กำลังทำอยู่แล้วอยากได้หุ่น
อาเขาทำอยู่แล้ว
เข้าไปทำงานเนี้ย
อา
หนึ่งก็คือช่วยช่วยคนไข้ด้วยเนาะคิวที่ยาวๆจะได้สั้นลงวอร์ดที่มันไม่มีคนก็จะได้ใช้หุ่นเข้าไปแทนแต่ก็ช่วยเจ้าหน้าที่เราพยาบาลเราเจ้าหน้าที่เราอะไรเงี้ย
อา อื มๆๆ อืม อืม
แล้วก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยง
อืม
ก็เลยนัดก็ส่งทีมมาถ้าไม่ได้นัดมาสิ่งที่ปัญหาที่เราคิดไว้มันก็ไม่ไม่เกิดการแก้ไขยังยังไม่ตอบโจทย์
อืม ขอบคุณมากๆครับวันนี้สนุกรู้มากๆที่ได้รู้เรื่องราวนี้นะครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับอันนี้ครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มครับอยากรู้มันอะไรบ้างเพราะว่าอันเนี้ยความรู้สึกก็คือแท็บเล็ตหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันมีลักษณะจุดมันเหมือนคล้ายๆรูระบายอากาศแต่ไม่น่าใช่มันเป็นเซ็นเซอร์อะไรกล้องอะไรอธิบายละเอียดเลยฮะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่ามันเกิดจากดีไซน์จากทางผู้ใหญ่ของเราออกมาปั๊บทำ design thinking เลย เราเอาหมอพยาบาลแม่บ้านบุรุษพยาบาล
อืม อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะมีความท้าทายของเขาอยู่ เช่นแม่บ้านเนี่ยฉันจะเข้าไปเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยมันมีสารยังตกค้างอยู่ไหม
อืม
ต้อง make sure ว่าเอ้ยออกไปปั๊บเนี่ยบนเตียงบนผ้าปูผ้าม่านที่เขาต้องไปเก็บมาซักเนี่ย
อืม อืม
clean ทีเนี้ยหุ่นยนต์เนี่ยก็เข้าไปช่วยตรงนั้น
อืม
กลับมาเรื่องเดิมคือพอเราทำ
อืม
design thinking กันเสร็จทำแปะ Post-it นู่นนี่นั่นปั้งออกมาปั๊บหุ่นตัวนี้เป็น bare bone chassis ไหม
แชสซีคือโครงสร้าง
ที่
barebone คือเหมือนไปซื้อตัวที่มันเหมือนพร้อมประกอบใช่ไหม
ใช่ครับเป็น bare bone
อ่าคือหมายว่ามันมาเปล่าๆแล้วเราเอามาปลั๊กใส่
ใช่ ใช่ครับมาก
ถ้ามีแต่ฐานรากเนี่ยผมบอกเลยผมเคยเห็นครั้งหนึ่ง
ครับ
Alibaba Cloud Town คุณอย่างเงี้ยวิ่งกันเต็มโกดังเลยเพราะว่าเป็นเหมือนตัวเซ็นเซอร์ส่งส่งของ
ใช่ ตัวนั้นคือเอ จี วีใช่ครับ
อ่าอันนี้อารมณ์เดียวกันไหม
ต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าตัวของ
อ่า
เอ จี วี เนี่ยมันจะเป็นการอ่าน tracking บนบนเซ็นเซอร์ที่เป็น map เป็นจุด ถ้าสังเกตมันจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่
ที่นี่ไม่ต้อง
ที่นี่ไม่ต้องที่นี่คือเราใช้ระบบตัว
อ๋อ
LiDAR sensor ในการวิ่งหลบหลีก
อ่า
แล้วก็จะมี depth sensor ระยะต่างๆ ที่จะเห็นว่ามันจะหลบหลีก มันจะชนไม่ชน คือมันตัวมันเองเนี่ยมันจะถูกทำ
อ่า
safety ไว้อยู่แล้วว่า ถ้าเข้าใกล้คนเนี่ยในระดับ
อืม
หนึ่ง ไม้บรรทัด หนึ่ง ฟุตเนี่ยหยุดทำงานทันที
อื
อ่าเป็น safety นะครับของการที่กำลังจะเดินไปสมมติในวอร์ดเดินสวนกับคนที่
ม สุดยอดเลย อืม
นางพยาบาลที่เข็นของอะไรมาปั๊บเนี่ยมันจะหยุดก่อน
เอออ่ะขอพลิกดูเลยมีอะไรอีกข้างหลังอันนี้ emergency ใช่ไหม
ใช่ฮะพอสมมติว่ามันจะต้องมี emergency จริงๆเกิดขึ้นนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็น
อืม
emergency stop
มีอะไรอีกบ้างฮะ
ก็เป็นที่ชาร์จแบตด้วยครับน้องตรง
อืมแบตมันกี่อ่าเขาเรียกว่ามิลลิแอมหรือว่ากิโลวัตต์อาวมันหน่วยเป็นไงฮะตัวนี้
โหตัวนี้ สามหมื่น กว่าเอง
อ๋อแล้วมันไปได้ไกลหรือกี่ชั่วโมงกี่นาที
ใช้ต่อเนื่องเนี่ยประมาณหกชั่วโมง
แล้วมันกลับมาชาร์จด้วยตัวเองไหมหรือต้องมีคนมาชาร์จให้มัน
เอ่อต้องชาร์จให้มัน
ตรงนี้มีอารมณ์ไหมเนี่ยหน้าตาตัวเนี้ยมันมันมีความรู้สึกไหมหรือมันแค่กระพริบตาฟุ้งฟิ้งเฉย
เอ่อมันจะมีหลายๆจังหวะเช่นจังหวะเดินจังหวะไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้มันมันยังไม่สามารถที่จะมี
ๆอืม
scenario ได้แบบลึกๆเหมือนเหมือนเอ
อ่า
ไอ เพียงแต่ว่าเราจะเซตไว้ว่าเอ้ยถ้าไปเจอในเหตุการณ์นี้ให้ขึ้นหน้าเป็นอะไร
อ่า เดี๋ยวในอนาคตถ้า เอ ไอ มาทำกับตรงนี้อาจจะแสดงอารมณ์ได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
อ่าเป็นไปได้ก็พัฒนาต่อไปกล้องนี้เว็บแคมง่ายๆเลย
ใช่ครับ
Logitech นี่แหละ
ความ challenge ของเขาก็คือว่าการที่คนไข้เนี่ยผู้ป่วยเวลานั่งเตียงเสร็จปั๊บ
อืม
เปิดออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสารรังสีตรงนี้
อืมโห
ทีนี้จะเห็นคุณหนุ่ยจะเห็นกล้องตัวนี้ตัวหนึ่ง
เห็นแล้วก็ตกใจทุกที อ๋อมีกล้องอีกตัวหนึ่ง
ใช่เพื่ออะไรเพื่อจะเห็นว่าเวลาเขานั่งในระดับนี้เขาเปิดหกมาถูกต้องยาไม่ได้หกออกมากระจาย
เข้าใจละจึงต้องมีกล้องใน
ใช่
ลิ้นชักเก็บนี้จะได้เห็นว่าเปิดหรือยังเอาดึงออกมาหรือยังปกติเนี่ยมันหนักขนาดนี้เขาคงไม่ยกอ่ะเขาคงแค่เปิดฝา
ใช่ ใช่ครับ เปิดฝาอย่างเดียว
เพราะนี่โทษนะหนักมากนะอันนี้ผมไม่ได้แกล้งเลยมันโคตรหนักเลยเนี่ยแค่ฝานี่ก็หนักมากๆแล้วแล้วก็วางอย่างเงี้ยฮะเข้าใจนะหนักจริงๆนะ
ใช่ ใช่ ก็จะหยิบแค่นี้ออกมาครับ
อืมก็ออกนี้
ใช่ครับ
โห
หลังจากที่คนไข้กลืนไปแล้วเนี่ยก็จะแผ่เป็นแบบเหมือนกับซูเปอร์ไซย่าออกมา
อืม หันมาอีกนิดนึงมีอะไรที่ผมต้องดูอีกอันนี้เซ็นเซอร์ไหม ใช่ไหม
ตัวนี้เซ็นเซอร์ครับ
เซ็นเซอร์เหมือนกันโอ้นี่ก็เอาเป็นว่าดูแล้วก็แข็งแรงดีแล้วก็ติดสติกเกอร์
ครับ
wrap ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็น branding ขึ้นมานะนี่โรงพยาบาล
อีกนิดนึงที่ไม่เห็นภายในนะคุณหนุ่ยเพราะว่า
อืม
สิ่งที่เราทำคือเราถอดมาหมดเลย
อืม
ล้อเลยเรา modify หมดคือถ้าเกิดมันมาเป็นเป็น เอ จี วี ชัสซีมันธรรมดาเนี่ยด้วยน้ำหนักของไอ้เจ้าตะกั่วเนี่ยปกติบางครั้งอาจจะไม่ได้ขนคอนเทนเนอร์เดียว
อ่า
อาจจะมีสองอันสามอันแล้วแต่คนไข้
มันจะหนักเกินวิ่ง
มันมันจะวิ่งไม่ได้ทีนี้เราก็ modify ด้านล่างเพื่อให้
อ่า
balance ในการหักหลบการเบรกการหยุดของมันเนี่ยไม่เกิดอันตราย
อื ม
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการทำหุ่นยนต์คือความปลอดภัยถ้ามันหกออกมาได้เนี่ย
อืม
ในทางเดินอย่างนี้นะอันนี้สยองเลยเพราะว่า
อืม ถูกต้อง
มันจะทำให้สารพวกนี้มันไหลออกไปตามทางเดิน
เอาง่ายๆหุ่นคุณห้ามล้ม
ถูกต้องครับ
ล้มไม่ได้เลยและนี่ใส่เครื่องวัดรังสีไปด้วย
ใช่ ตัวนี้เราเรียก Geiger meter นะครับเราจะดูคล้ายๆกับเชอร์โนบิลหรืออะไรสักอันก็เครื่องนี้เลยแล้วก็จะมีตัวกล้องเนี่ยอีกอันหนึ่งนะครับเพื่ออ่านค่าของมัน
อ่า อืม เลยนะ อืม
อ่านค่าเสร็จเนี่ยจริงๆเราจะเห็นเป็นตัวเลขแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเราไปเขียนอัลกอริทึมให้มันเป็นสีแทนใน
อืม อืม
map
สุดยอด
ให้เห็นว่าแต่ละจุดที่หุ่นเดินไปเนี่ยสมมติตรงนี้เป็นเราสแกนปั๊บเจอเป็นสิบไมโครซีเวิร์ตขึ้นเป็นสีแดงเลยพยาบาลหมอหรือแม่บ้านเนี่ยอย่าเดินเข้าไปใกล้
อ่ะประมาณนี้โทษนะติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะติดให้มันเนียนกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอมองแล้วงานหยาบเหมือนรีบส่งเลยอ่ะ
เออติ๊กเกอร์เดี๋ยวมาติดใหม่
นี่งานเผาไม่ถามจริง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะปีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยคงเข้าเอ่อเขาเรียกว่าตัวฉากมุมได้ดีกว่านี้แต่ว่าโอ้โหสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี่เขาคง happy มากอ่ะเอ๊ะลำโพงนี่มันเปิดเพลงขับกล่อมคนไข้ได้ไหม
ได้ครับปกติเวลาเดินไปเนี่ยก็จะเปิดเพลงแล้วก็พอไปถึงเตียงผู้ป่วยเนี่ย
อ่า เออ เออ
อาจจะมีสอง สองวิธีการคือวิธีการแรกเนี่ยจะเล่นวิดีโอคำแนะนำจากการปฏิบัติตัวถ้าใครเข้ามารักษาด้วยรังสีครั้งแรก
อืม อ๋อเอาเป็นว่าน่าทึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เอาไปวัดความดันเนาะ
ใช่ความดันพอวัดเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะอัพขึ้นไปอยู่บนบนบนแท็บเล็ตของอาจารย์หมอด้วย
นะฮะ อืม ก็ต้องเป็น ไอ โอ ที สิมันก็จะซิงก์กัน
ใช่ครับ
และโทษนะกล้องตัวนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
ตัวนี้เป็น depth camera เหมือนกันครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อความแม่นยำสุดๆเนี่ยคือเราสามารถที่จะติดไอ้สติ๊กเกอร์ถ้าสังเกตในในร้านอาหารใดๆ
อืม เออ อ่ามีมีมีเอ็มเคผมเคยไปถ่าย
มันจะมี อ่ามัน
มันจะมีสติ๊กเกอร์เป็นลายเหมือนบาร์โค้ดอยู่ตรงนั้นอ่า
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือคือ position ที่จะต้องให้มันไปซึ่งตัวนี้เราไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราใช้ตัว
อืม
LiDAR ที่เราอัปเกรดมาเรียบร้อยมันเดินได้
อ๋องั้นตัวนี้ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปติด
อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อ over spec
ใช่
ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้อ่าปกติมันจะส่องข้างบนอีกทีแล้วอันนี้คือเซ็นเซอร์ไหมฮะ
ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ใช่ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้คือเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงด้วย
อ๋อไมโครโฟนนะ
รับเสียงด้วยตัวนี้เป็นลำโพงด้วย
โอ้โหหกทิศทางเลยเสียงของคนไข้จะได้เข้าไปได้ชัดหน่อย
ใช่ครับ
ประมาณนี้ฮะเยี่ยมเลย
นะครับ
โอ้น้องแฮปปี้ เดินมาหาเตียงผู้ป่วยหนึ่งอ้าวสมมติว่านี่เป็นเตียงนะ
อีกสักครู่คุณหมอจะโทรหานะคะ
ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สสวัสดีค่ะ ขอทราบชื่อก่อนนะคะ
ผมชื่อพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์ครับชื่อเล่นชื่อหนุ่ยครับสิบมีนาคมสองห้าสองหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเจ็ดแปดครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดศูนย์เฮ้ยนี่ไม่ใช่ call center
เดี๋ยวเอ่อเราจะทานรังสีไอโอดีนเพื่อรักษาโรคแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ่อจะต้องมีถุงมือแล้วก็แก้วด้วย
อ๋อตัวผมควรมีถุงมือใช่ไหมอ้าวได้มาเลยมาเลย เห็นด้วยเห็นด้วยนี่มันไม่ใช่สถานการณ์จริงเราลองใส่ถุงมือกันอ่านี่นี่นี่
ให้คุณหนุ่ยใส่ถุงมือนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ
สองข้างเลยนะนี่นี่นี่
ดีมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอ่อเห็นเอ่อถ้ำตะกั่วค่ะ ก็คือสีเหลืองๆอะค่ะ ที่อยู่ตรงหน้านะคะ ซึ่งฝาจะหนักนะคะ ก็เอ่อยกฝาขึ้นนะคะ ใช้สองมือก็ได้ค่ะ พอยกฝาเสร็จก็วางไว้ข้างๆนะคะ
โอ้โหหนักจริง หนักมากวางข้างเลยนะฮะ วางเพื่อให้รู้ว่าหนักนี่โอ้โหนี่ฮะหนักจริงนี่ตึ้งเลยโอเคแล้วไงต่อครับคุณหมอฮะ
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีขวดแก้วซึ่งใส่แคปซูล โดยปกติเราก็จะมีเป็นแคปซูลไอโอดีนนะคะ แต่วันนี้เป็นสถานการณ์จำลองค่ะ ก็ค่ะ ก็หยิบขึ้นมา
มือสั่นเลยฮะนี่
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วใช้สองมือจับขวดแก้วห้ามตกเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเหตุการณ์จริงเดี๋ยวรังสีจะกระจายค่ะ ถ้าตกค่ะ เปิดจุกแดงขึ้นค่ะ แล้วก็เทแคปซูลใส่แก้วพลาสติกสีขาวค่ะ
โอ้โห นี่ใส่ไปแล้วฮะ
ค่ะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาขวดแก้วใส่ไว้ในถ้ำตะกั่วตามเดิมค่ะ ค่ะ เราจะทานสารรังสีไอโอดีนนะคะ ก็ หยิบแก้วค่ะ แล้วก็กลืนค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำตาม ดื่มน้ำตามประมาณครึ่งแก้วได้เลย
ดื่มน้ำตาม น้ำไม่ได้ใส่มาด้วย ผมทำไงฮะ อ๋อ มีน้ำ มีน้ำ เอาน้ำมาสิ อ่า คุณต้อง ปุ๊บ แล้วก็
ค่ะ โอเค
อ่า อ่า
โอเค เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวสารรังสีก็จะไปทำลายเซลล์มะเร็งที่เหลืออยู่อย่างช้าๆค่ะ ตอนนี้เอ่อเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้ถอดถุงมือค่ะ ใส่ถาดไว้ตามเดิมค่ะ
นี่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 
รบกวนปิดประตูน้องหุ่นยนต์นิดนะคะ มีคำถามไหมคะ ถามได้เลยค่ะ
คำถามคือผมจะหายมะเร็งในอีกกี่วันครับ
ค่ะ โดยทั่วไปอะค่ะ ก็สารรังสีไอโอดีนก็จะแผ่รังสีมาทำลายเซลล์มะเร็งค่ะ โดยทั่วไปเราก็จะประเมินอีกทีที่ หก เดือนสแกนร่างกายดูว่าหายหรือยังค่ะ แต่โดยทั่วไปหมอก็จะนัดเจาะเลือดที่ สาม เดือนค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นัทถามจริงอ่ะ ไม่น่าใช่เรื่องฟรีใช่ไหมพี่ไม่ได้เอาของมาให้เขาฟรีๆใช่ไหม
คือหุ่นยนต์เนี่ยมันมีมีมี
มันมี
cost ของมันอยู่แล้วมีค่าใช้จ่ายอยู่ฮะ
เออบิส business model เป็นไงอ่ะ
จริงๆต้องเรียนว่าอย่างจุฬาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลซึ่งมีผู้บริจาคเยอะมาก
เออ
ครับคือหุ่นเนี่ยมันมีต้นทุนเราก็คุยกับคุณหมอนะครับ
อ่าใช่ใช่ไม่น่าถูกด้วย
แล้วก็ True เองเราก็สปอนเซอร์หลายเรื่องมาก
อ่าอ่า
แต่อย่างหุ่นเนี่ยอย่างคุณหมอบอกว่าหุ่นเนี่ยมีคนที่อยากจะบริจาคอยู่แล้ว
อืม ว้าว
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ดีสิ สุดยอดเลย
จริงๆต้องเรียนว่าสำหรับโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
อ่า
ผมเชื่อว่าหุ่นเป็นตัวตัวเนี่ยมีคนพร้อมจะบริจาคอยู่
ฮะ อ่า
ซึ่งนี่คุณหมอเป็นคนแนะนำผมเอง
เป็นโมเดลที่ดีนะ คือหมายความว่า
ครับ
True เป็นบริษัทมีต้นทุนในการผลิตจ้างวิศวกรมาทำก็แน่นอนต้องขายแหละแต่ว่าแทนที่ผู้ใช้ปลายทางเขาต้องซื้อเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็เอาคนมาบริจาค
ครับครับ ใช่ครับ
เฮ้ยผมว่าหลักการนี้ดีนะ
ครับเพราะว่า
มันก็เป็น donation model
เป็น donation model ไม่ว่ายังไงอ่ะ
อืม
สิ่งต่างๆเนี่ยจริงๆในเนี่ยบริจาคกันเยอะมากอยู่แล้ว
อืม ถ้าจะบริจาคต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะมีหุ่นแบบนี้ไปที่โรงพยาบาลที่เราอยากจะบริจาคได้
หุ่น หุ่นเนี่ยตัวนี้ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณล้านนิดๆเลย
โอ้วันนี้ดีใจที่ได้ใช้เวลากับพี่นะแล้วก็
ฮะ ครับ ต้องขอบคุณคุณหนุ่ยมากเลยครับ
ขอบคุณที่สุดขอบคุณที่ให้เวลา
ขอบคุณมากที่คุณหนุ่ยตั้งใจจะมาทำวันนี้ให้เองเลยนะครับเนี่ยไม่ได้
ไม่ใช่โฆษณานี้
ไม่ไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรเลย
ออร์แกนิกมากๆเป็นเพื่อน Facebook กันฮะมีมี
ครับ
passion ในการจะช่วยอ่ะแล้วก็ผมว่าอันนี้ผมก็ก็ช่วยด้วยเพราะว่าไม่ได้มองเป็นเรื่องตราสินค้าแต่ว่ามองเป็นเรื่องของโมเดลในการรับบริจาคหุ่นยนต์เพื่อเอาไปทดแทนการทำงานเสี่ยงของมนุษย์
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมแล้วก็ในอนาคตน่าจะมีหุ่นด้านประเภทอื่นๆออกมาจาก True Digital ผลงานพี่อีก
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็หลายเป็นหลายร้อยตัวละที่อยู่ตามที่ต่างๆ
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากแล้วเรารู้สึก
อืม เออ
ชื่นใจอ่ะ
เออ
พูดจริงๆนะทีมงานทุกคนทำกันแบบด้วยใจเลยเรื่องนี้เพราะว่า
เออดีเลย
มัน พยาบาลไม่ต้องโดนรังสี
อ่าจริงจริง
กลับบ้านได้เร็วขึ้นไม่ต้องรอรังสีรถครอบครัวก็ได้เจอใช่ปลอดภัย
อ่าครอบ ปลอดภัย เยี่ยมเลย
ครับ
นี่ไม่เสียแรงนะที่เรียกว่าเป็นพิธีกรเจาะใจมาก่อนไม่ต้องสัมภาษณ์เลยนะเล่าเรื่องสนุกมาก <laughs> ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจที่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทีมงานด้วยครับครับ
พี่มาอยู่ในจุดนี้นะมันได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะเลยเพราะว่าผมผมเชื่อว่าโลกจะขับเคลื่อนได้มันต้องมาจาก
ครับ ครับ
กู๊ดวิล ก่อนคือมาจากเนี่ยแหละอยากจะส่งต่อประสบการณ์ดีๆใช่ไหมแล้วก็ให้ทุกคนได้ได้ได้ใช้สิ่งที่มันเป็นนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนโลกอยู่ณขณะนี้นะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะหุ่นยนต์อยู่ในที่ทำงานเนี่ยมันเริ่มมากันแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากลิฟต์มาพอดีผมลาไปก่อนครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับก็เจอที่เดิมแล้วก็ส่งกันที่เดิมนะฮะลาเลยฮะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับครับ ครับ